สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะมาทำเมนูขนมปังหน้าหมูม้วนอัลมอนด์นะคะ เมนูนี้นะเป็นเมนูทานเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีเลยนะคะ แถมวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูขนมปังหน้าหมูม้วนอัลมอนด์ ขนมปังตัดขอบ หมูสับ อัลมอนด์สไลด์ ไข่ไก่ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา และพริกไทยป่นค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังหน้าหมูม้วนอัลมอนด์กันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวอิงจะหมักหมูกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นหมูสับนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในโบว์เลย จากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ พริกไทยนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็สุดท้ายไข่ไก่นะคะ ตอกใส่ลงไปเลย แล้วก็จะผสมนะคะให้เข้ากันเลยค่ะเมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ อิงก็จะนำไปพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำตัวของขนมปังกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อิงก็นำหมูที่เราเอ่อผสมเครื่องปรุงไว้นะคะ ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมารีดตัวแผ่นขนมปังกันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นขนมปังตัดขอบนะคะ เพราะว่าถ้ามีขอบเนี่ยมันจะแข็งไปนิดนึงนะคะ เวลาเราทอดนะ แล้วก็จะรีดให้ขนมปังนะคะ แบนๆเลยโอเค มันก็จะเป็นแบบบางๆแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะดูแบบหนาขึ้นนะ มันจะดูไม่ฟูนะคะ ก็จะรีดไปเลยให้หมด แบบนี้นะคะ ถ้าหากที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีขนมปังแบบตัดขอบนะคะ ก็สามารถใช้เป็นขนมปังธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่ามันเรามาตัดขอบเอาเองก็ได้นะคะ อิงก็จะรีดให้ครบนะคะ โอเค ตอนนี้อิงรีดครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานำหมูนะคะ ใส่ลงไปบนตัวขนมปังกันเลย เราก็จะเกลี่ยหมูให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยนะคะ เราไม่ต้องใส่เนื้อหมูให้มันหนามากนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะม้วนยาก แล้วเราก็จะมาม้วนกันเลยค่ะ ม้วนมาก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ นี่ก็จะนำพักไว้ใส่จานก่อนนะคะ แล้วก็ อีกแผ่นหนึ่ง ก็ทำเหมือนกันนะคะ เอาหมูมา วางแล้วก็เกลี่ยๆให้ทั่ว ครบแล้วเดี๋ยวต่อไปอิงจะนำไปชุบไข่แล้วก็ชุบอัลมอนด์กันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนการนำทอดแล้วนะคะ ก็จะเอาตัวขนมปังนะคะ ชุบไข่ค่ะ ชุบลงไปเลย ชุบให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะชุบอัลมอนด์กันนะคะ เมื่อชุบแล้วนะคะ เราก็จะนำลงทอดกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็วอร์มน้ำมันจนน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วนะ แล้วเราก็จะทำอีกอันนึงนะคะ ชุบไปให้ทั่วเลย แล้วก็ชุบอัลมอนด์ค่ะ แล้วก็นำลงทอดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขอตัวไปทอดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งนึงค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูขนมปังหน้าหมูม้วนอัลมอนด์ของเรานะคะ เป็นเมนูอาหารว่างนะคะที่ทุกคนนะคะสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่จะทำให้คุณลูกทานก็ได้ หรือว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนก็สามารถนำกลับไปทำได้นะคะ สามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ